สวัสดีครับทุกท่าน ผมแบงค์สุวัสด์นะครับเพราะว่าผมก็ต้องพบกับ Mercedes อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถรุ่นหนึ่งนะฮะที่ชื่อยาวมากๆนะฮะ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือ GLC 300e 4MATIC Coupe AMG Dynamic เนี้ยแค่ชื่อก็แบบโอ้ยากเหลือเกินนะฮะ ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า GLC 300e Coupe แล้วกันนะครับ เจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะครับจะเป็นรถ SUV 4 ประตูคูเป้นั่นเองนะฮะ จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูรายละเอียดของเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้กันนะครับไม่ต้องเสียเวลาเนาะจัดป่ะ
For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, 'cause I birthed them and they call.
เป็นไงครับ กับภาพ teaser ของเจ้า GLC 300e Coupe นะฮะหล่อเนาะ <laughs> เจ้า GLC 300e Coupe นะฮะจะเป็นรถ SUV เนาะยกสูงมี 4 ประตู แล้วก็หลังคา slope ที่เราเรียกว่า Coupe Line นะครับ ก็จะให้ทั้งความสปอร์ต แล้วก็อเนกประสงค์ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้มันก็จะทำให้รถเนี่ยดูหรูขึ้นมานะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่เราเรียกว่า Multi Beam LED เป็นไฟหน้าที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะฮะ จะมีไฟ Daytime Running ตรงเนี้ย2อันติดตลอดเวลาเป็น Generation ใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญไฟหน้าเนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Ultra Range High Beam นะที่จะเปิดไฟสูงที่ส่องได้ไกลถึง 650 เมตรเลยนะฮะ และกระจังหน้านะจะเป็น Diamond Grille แบบนี้จะเป็นเกล็ดๆแบบนี้ เพื่อเพิ่มลุคให้ดูหรูหรามากขึ้นนะโลโก้ของ Mercedes-Benz นะฮะจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะจะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เราเรียกว่า Distronic นะหรือว่าระบบที่รักษาระยะห่างจากรถข้างหน้านะครับและเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน และก็เซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แม็กกันบ้างนะครับนี่ล้อแม็กนะฮะจะเป็นแม็ก AMG 5 ก้านคู่ขอบ 20 แบบนี้นะครับ จะเป็นสี Tremolite แบบนี้นะฮะ ส่วนยางนะครับจะเป็นยางซีรีส์ 255 45 R 20 นั่นเองนะ และเบรกเนี่ยจะเป็นเบรกของ Mercedes-Benz นะฮะจะมีโลโก้ Mercedes-Benz ด้วยนะครับ และจานเบรกก็จะมีรูระบายความร้อนด้วยนะฮะ แล้วล้อหลังนะครับนี่จะเป็นแม็กใหญ่ๆแบบนี้ขอบ 20 เท่ากับด้านหน้าเลยนะครับ จะมาพร้อมกับยาง 285 40 R 20 นะครับ ดูเต็มมากเลยเนาะ <laughs> และเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นเบรกของ Mercedes-Benz แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเนาะ และนี่นะฮะคือด้านหลังของเจ้า GLC 300e Coupe นะฮะเป็นไงครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ลาย coupe ตรงนี้นะฮะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ แล้วไฟท้ายนะจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED ทั้งซ้ายและขวาเลยนะ จะเป็น box design แบบนี้ มันก็ดูแบบบึกบึนดีนะ ส่วนฝั่งนี้นะจะเขียนว่า GLC 300e นะที่เป็นโค้ดของเขานั่นเองนะด้านขวาเนี่ยจะเขียนว่า 4MATIC เพราะว่าเจ้า GLC 300e คันนี้เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะแล้วฝั่งนี้นะครับจะมีที่เปิดไว้สำหรับชาร์จแบตนะฮะเพราะว่าเจ้า GLC 300e คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับที่สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง 50 กิโลเมตรเลยนะครับ และด้านล่างนะครับจะเป็นท่อคู่ซ้ายและขวาเลยนะฮะและมี diffuser อยู่ตรงกลางด้วยนะ ส่วนฝาท้ายนะครับสามารถเตะเปิดได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะกว้างพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่บังแดดด้วยนะฮะกันแดดหรือว่าจะกันคนอื่นเห็นของเราก็ได้นะฮะ แล้วเวลาปิดนะครับ คุณจะเตะปิดก็ได้นะ หรือว่าจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเตะให้ดูดีกว่า นี่ครับ มันง่ายเนาะ ตัวท็อปมันเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อนะครับ ภายในของ GLC 300 Coupe จะเน้นความโมเดิร์นตามแบบฉบับรถ Mercedes-Benz Generation ใหม่ๆนะครับ มีซันรูฟเพื่อเพิ่มความโปร่งสบายนะ ห้องโดยสารด้านหลังหลังคาจะลาดเอียงลงมาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตตามแบบฉบับของรถคูเป้นะฮะ ภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยลายไม้พร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง 64 สีนะครับ เบาะโดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะที่นั่งสบายนะฮะ หุ้มด้วยหนังอาร์ติโก้ เบาะเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะฮะ ก็คือสีดำล้วนและก็สีดำแดงนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบท้ายตัดเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้จากพวงมาลัยโดยตรง มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะครับ หน้าจอฝั่งคนขับเป็นแบบดิจิตอลสามารถเปลี่ยนการแสดงผลได้ถึง 3 รูปแบบนะฮะ และสามารถเปลี่ยนคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างอิสระ จอแสดงผลกลางขนาด 10.25 นิ้วมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ MBUX รุ่นใหม่ สามารถทัชสกรีนได้และสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยคำสั่ง Hey Mercedes อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบ Navigator รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบ Mercedes Me Connect อีกด้วยนะครับ และเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะ มีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 6 โหมดนะครับ โหมดแรกนะ Eco Battery Level Electric Mode Comfort Sport และก็โหมด Individual นะฮะทำให้เจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะเป็นรถที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์ของเจ้า GLC 300e เป็นบ้านนะฮะนี่นะครับคือหน้าตาห้องเครื่องของเขานะฮะจะหล่อๆแบบนี้เขียนว่า Hybrid ตรงกลางด้วยนะฮะโดยเครื่องยนต์ของเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,991 ซีซีนะฮะ210นะแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะฮะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถสร้างแรงม้าได้สูงถึง 122 แรงม้านะฮะทำให้นะครับเจ้า GLC 300e Coupe นี้นะฮะทำแรงม้าได้สูงสุดถึง 320 แรงม้าเลยนะครับ และยิ่งทำงานร่วมกับเกียร์ 9G Tronic หรือว่าเกียร์ 9 สปีดอีกนะฮะทำให้เจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะเร่งจาก 0 ถึง 100 นะครับ 5.8 วินาทีนะครับ เร็วมาก ๆ เลยนะสำหรับรถที่เป็น SUV 4 ประตูคูเป้แบบนี้นะครับ และนี่นะฮะคือรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า GLC 300e Coupe นะฮะเจ้า GLC 300e Coupe นะฮะจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทา ส่วนเบาะภายในเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีนั่นคือสีดำแดง แล้วก็สีดำล้วนนะครับ ถ้าคุณเป็นทีมเบาะดำแดงนะฮะคุณจะเลือกรถได้ 2 สี นั่นก็คือสีขาวหรือสีดำนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นทีมเบาะดำนะฮะคุณสามารถเลือกได้ถึง 3 สีเลยนะฮะสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทา graphite grey นั่นเองนะฮะส่วนราคาค่าตัวของเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 4 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพียงแค่คุณจ่าย 4,090,000 บาทนะคุณจะได้รถ SUV 4 ประตูคูเป้นะได้ทั้งรถที่มีความเป็นอเนกประสงค์ และก็เท่ดูสปอร์ตด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจเจ้า GLC 300e Coupe คันนี้นะฮะติดต่อผมได้ผมชื่อแบงค์เบอร์ด้านล่างนี้ครับผมอยู่ Benz Starflag ตรงดินแดงนี่เองนะครับก็ยังไงถ้าใครถูกใจคลิปวันนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งอยู่ซ้ายบนนะครับงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call.